สวัสดีค่ะ มาต่อคลิปสองนะในการเก็บคอที่ฟางให้แคบลงเนาะ คลิปแรกก็คือคลิปแรกคุณสุวิ่ง คุณสุวิ่งโซ่สามก่อนนะคะวิ่งโซ่สามรอบหนึ่งแล้วคุณสุก็มาวิ่งโซ่สามสลับโซ่สองรอบหนึ่งนะคะซึ่งซึ่งดูแล้วเขาก็ แคบเข้ามาแล้วแต่เขาก็ ยังดูยังดูฟางอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่นี้คุณสุก็จะทำให้เขาแคบเข้ามาอีกหน่อยหนึ่งนะคะแคบเข้ามาอีกหน่อยหนึ่งนะคะเพราะว่าดูดูดูแล้วก็ ก็ยังไม่ ก็ยังไม่แคบมากนะคะ คือคุณสุจะทำให้เขาเข้ามาอีกนะคะเข้ามาอีกนะคะ เพราะว่าบางครั้งเราก็ชอบคอ กลมๆเนาะคอกลมๆกลมๆนะ โอเค ตอนนี้คุณสุวิ่งอ่า คุณสุวิ่งอ่ะ โซ่โซ่สองสลับโซ่สาม โซ่สองสลับโซ่สามได้รอบหนึ่งแล้วนะคะ ได้รอบ ก็คือเป็นแถวสองตอนนี้คุณสุจะทำแถวสามนะคะแถวสาม แถวสามนี่ก็คือ คุณสุถึง ถึงสุดท้ายถึงถึงตรงตรงตรงต่อละ รวบรวบเข้ามาละ ถึงช่องสุดท้ายแล้วนะคะคุณสุก็จะล็อกก่อนนะคะล็อกก่อน ล็อกก่อนนะคะ คุณสุจะทำ โซ่โซ่สองขึ้นมาก่อนโซ่สามขึ้นมาก่อนนะคะโซ่สามโซ่สามนะคะไม่ใช่โซ่สองโซ่สามตรงตรงตรงช่องที่ จบช่องสุดท้ายที่เราล็อกแล้วนะคะแล้วก็ เสร็จแล้วเราก็ลงช่องเดิมนะคะลงลงช่องเดิม นะคะเราเอาขึ้นมานะคะแล้วก็เบรกไว้ก่อนแล้วก็พันหัวเข็มนะคะพันหัวเข็มแล้วเราก็มาอีกช่องใหม่ ช่องถัดมานะคะเอาขึ้นมา เป็นสาม แล้วเราก็ ปลดหนึ่งนะคะแล้วก็เบรกไว้นะคะ แล้วก็ รวบนะคะ อันนี้คือเริ่มต้นนะคะแล้วเราก็ ล็อก เราอีกโซ่หนึ่งนะคะล็อกเสร็จแล้วเป็นโซ่สองนะคะ พันหัวเข็ม ลงช่องเดิมนะคะช่องเดิม ลงช่องเดิมนะคะลงช่องเดิม แล้วก็ นะคะ ช่องเดิม แล้วก็ เอาไว้ก่อนนะคะอย่าเพิ่งล็อก อย่าเพิ่งล็อกแล้วก็ใหม่ แล้วปลดนะคะ นะคะ ล็อก โซ่สองแล้วก็ลงช่องนี้ นะคะแล้วก็ลงช่องนี้ ปลดปลดแล้วก็ดึง ให้มันเหลือไว้สามห่วงนะคะสามห่วง ลงช่องเดิมนะคะ ลงช่องเดิม ลงช่องเดิมแล้วเราก็ ปลด รอ ปลดรอเหลือสามห่วงใช่ไหมคะ เหลือสามแล้วเราก็รวบ แล้วก็โซ่สองนะคะ โซ่สองแล้วก็ลงที่เดิม ปลดรอ ปลดรอแล้วก็เหลือสามสามเส้นสามห่วงแล้วรวบแล้วก็ โซ่สองแล้วก็ลงช่องเดิม มันไฟกันนะคะ ลงช่องเดิม แล้วก็ลงช่องถัดมา ปลดรอให้ได้เหลือสามเส้นแล้วก็ดึงรวบ โซ่สอง หนึ่ง ปลด สามเส้นรวบ นะคะ ถัก อย่างนี้นะคะ ลงซ้ำ ห่วงเดิม ปลดรอแล้วก็ลง ช่องถัดมาปลดรอเหลือสามเส้นรวบโซ่สอง นะคะลงช่องเดิม ปลดรอลงช่องถัดมาปลดรอ รวบ รวบรวบคือตอนมีสามห่วงปลด ช่องถัดมา รวบ โซ่สอง ลงช่องเดิมปลด ช่องถัดมา ปลด เหลือสามเส้น ดึงรวบ โซ่สอง นะคะ ทำอย่างนี้ไปเจ็ดรอบนะคะ มันจะทำให้คอเสื้อเราอ่า อ่า กลมแล้วก็ แคบเข้านะคะ แคบเข้าลงช่องเดิมแล้วก็ ลงช่องถัดมาก็ปลด โซ่สองนะคะ ลงช่องเดิมแล้วช่องถัดมาแล้วก็ปลด เนาะ มันก็จะประมาณนี้ นะคะมันจะไฟไปไฟมาเดี๋ยวพอถัก ถักรวบแล้วถัก ถักจนถึงช่องนะคะ ช่องที่เราเริ่มต้นนะคะ ม้วนนี้รู้สึกจะ ต่อเยอะนะได้ พอเราถึงช่องไอ้ ถึงจุดจุดจุดเริ่มต้นเรานะคะ แล้วก็ เสร็จแล้วคุณสุก็จะทำเป็น ล็อกด้วย โซ่สองเพื่อให้มันแน่นนะคะคุณสุจะล็อกด้วยโซ่สองให้มันแน่น นี่นะคะ เดี๋ยวคุณสุถักให้ดูนะคะ โซ่สอง โซ่สองเสร็จลงช่องเดิม ปลดรอ ลงช่องถัดมาปลดรอ เหลือสามเส้นแล้วก็รวบ รวบแล้วก็โซ่สองทำเงี้ยลงช่องเดิม ลงช่องถัดไป รวบ โซ่สอง ก็ลง ลง รวบ โซ่สอง ลงช่องเดิม ช่องถัดมา รวบ โซ่สอง ลงช่องเดิมลงช่องถัดมา ปลดรอรวบ นะคะ เนาะ แล้วเดี๋ยวคุณสูตรถักนะคะ ถักไปนะคะ เพื่อนๆถ้าจะทำตามคุณสุก็จะได้ เสื้อคอแคบแน่นอนนะคะ จะได้เสื้อคอแคบแน่นอนแล้วก็กลมดิก <laughs> กลมดิกเนาะ เขาเรียกกลมดิกเลย ถ้าเราชอบคอกลมเรากลมดิกเลยค่ะจะจะปาดแค่ไหนก็มากลมได้นะคะ ทำแบบนี้นะคะถ้าทำแบบนี้นะคะ ที่จริงคุณสุต้องเดินโซ่ไออีกแถวหนึ่งก่อนแต่นั่นคุณสุคิดว่า มันอ่า มัน กลมแล้วคือมันมันแคบแล้วอะถ้าตามหลักจริงๆคุณสุจะเดินโซ่สองอีกรอบหนึ่ง โซ่สองโซ่สองโซ่สองอีกรอบหนึ่งเพราะว่าคุณสุเดินโซ่สองสลับโซ่สามแล้วใช่ไหมคุณสุต้องเดินโซ่ เดินโซ่สอง รอบอีกรอบหนึ่งก่อนอะไรเงี้ยค่อยทำแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ อ่าค่อยทำไฟกันนะคะเพื่อเพื่อดึงเขาเข้ามาเลย แต่นี่คุณสุมองว่าโอเคเขา เขาเหมือนจะกลมแล้วเหมือนจะแคบแล้วอะไรเงี้ย นะคะ แต่ถ้าให้เนี้ยบก็คือเพื่อนก็ เดินโซ่เดินโซ่สามรอบหนึ่งแล้วก็มาเดินโซ่สามสลับโซ่สองรอบหนึ่งแล้วก็เดินโซ่สองอีกรอบหนึ่งเป็นสามรอบนะคะ แล้วค่อยมาทำไฟที่คุณสุสอนเนี่ยค่ะ ที่คุณสุสอนว่า โซ่สองเสร็จแล้วก็ลงช่องเดิมลงช่องเดิม ลงช่องเดิม ลงซ้ำช่องเดิมแล้วปลดรอแล้วลงช่องถัดมาแล้วก็ดึง มีสามเส้นแล้วก็ดึงรวบแล้วก็วิ่งด้วยโซ่สอง นะคะอยู่ประมาณนี้นะคะถักไปก็ เราก็จะได้คอเสื้อที่กลมแล้วก็ หม่นนะคะ นะคะ พอเรา ถักมาจนถึงจุดเริ่มต้นเนี่ย ในจุดเริ่มต้นก็มาเกาะตรงนี้นะคะถ้า ถ้างั้นก็คุณสุถักไปเลยก็ได้นะคะเพราะว่ามันก็ นิดเดียวเนาะมันก็นิดเดียวก็ไม่แป๊บๆก็ รอบแล้วก็ไม่นานนะคะไม่นาน แต่รอบก็ไม่นานนะคะก็แป๊บเดียว เราจะตีทรายยังไงก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้เราต้องคอยคุมหมายว่าคอยดูอย่าไป พวบพวบลังเขาเข้าไปเลยนะคะมันจะ ทำให้ มัน ตอบเข้าไปหรือว่า ลังนะคะลังคอนะคะ เราค่อยๆเข้าไปทีละแต้มสองแต้ม ทีละแต้มนะคะก็คืออย่าไปทีเดียวนะคะ ถักไปนะคะ ถ้าดูดูดูคุณสุถักก็ได้เดี๋ยวคุณสุก็ ให้ดูนะคะให้ดูว่า หลังจากที่เราไฟไปไฟมาเนี่ยนะคะ ไฟไปไฟมาเนี่ย เขาโอเคแค่ไหนนะคะ รู้สึกจะไม่ ไฟนะ ลงช่องเดิมนะคะแล้วก็ปลดแล้วก็ลงช่องถัดมาแล้วก็ปลดแล้วก็รวบนะคะ ต้องให้เหลือไหมสามเส้นนะคะอยู่บนอยู่บนเข็มเรานะคะ นะคะ นะคะ รวบ สอง ลงช่องเดิมแล้วก็ลงช่องถัดมาแล้วก็รวบ นะคะ ลงช่องเดิมปลดแล้วลงช่องถัดมารวบ นะคะ เนี่ยจะถึงแล้วเห็นไหมคะ แป๊บเดียวนะคะ แค่อ่า สิบเอ็ดนาทีเอง นะคะ แป๊บแป๊บแป๊บ เพราะอะไร จะได้ เป็นเพื่อนกันนะคะ ถักไปเป็นเพื่อนกัน คุณสุ ไม่มีโน้ตบุ๊กตัดต่อนะคะสุต้องต้อง ต้องถักให้ดูประมาณนี้แหละค่ะ ก็ ถ้าสุอัดคุณสุก็จะปวดหลังเพราะว่าสุต้องเอนไปข้างหน้านะคะ แต่ก็ก็โอเคนะ เพราะรับปากน้องน้องที่โทรมาแล้วว่า น้องก็บอกว่าถ้าคอฟางต้องทำไงพี่สุอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะทำให้เขาดูนะคะ เขาจะได้ติดตาม ดูว่า คอฟางแล้วเราสามารถทำให้ แคบแล้วก็กลมได้โดยที่ไม่หลังนะคะ โอเค แล้วก็เราก็ต้องเดี๋ยวอีกสักพัก คุณสุชนแล้วคุณสุก็จะ ตัด วี โอ แล้วก็ แต่ก่อนตัดคุณสุจะขึ้นล็อกให้ดูว่าเราจะล็อกแบบไหนเพราะว่ามันกลมแล้วตอนนี้เราจะล็อกให้มั่นคงนะคะ พอเรามั่นคงเสร็จนะคะเราค่อยมา ประดับเขานะคะคือทำสร้อยเขาอีกทีหนึ่งเขาเรียกการทำสร้อยก็คือการประดับนะคะประดับให้มัน ดูเก๋ด้วยดูเก๋ดูสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนตกแต่งหน้าเค้กอ่ะมันก็คล้ายๆกันนะ ตอนนี้มันเหมือนกับเรากำลังแต่งแป้งนะคะ <laughs> แต่งแป้งเค้กหน้าเค้กนะคะเดี๋ยวเราก็ประดับด้วยดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ หน้าเค้กนะ นี่ก็เหมือนกันนะคะเราถักเสื้อก็เหมือนกัน
พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยบอกว่ายืนยันตัวเองไม่ได้เกี่ยวข้องนะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเวลา มีคดีมีอะไรเนี่ยนะฮะทางด้านของตำรวจเองก็มักจะพุ่งเป้ามาที่กลุ่มของตนเนื่องจากว่านะฮะ
เดี๋ยวเราก็ชนนะคะ
ทางกลุ่มของตนเนี่ยนะฮะที่ผ่านมาเนี่ยปกติแล้วได้เจอกันบ้างไม่ได้สนิทกันหรือไปมีเรื่องกับคนตายแต่เพียงใดครับ
ถึงแล้วค่ะโอเค นะ แป๊บเดียวนะคะแต่ถ้าคุณสุถักโดยที่ไม่ได้อัดคุณสุก็ถักแป๊บเดียวนะคะ
ถึงขั้นต้องไปสแกนกัน และที่ตัวเองติดตามคดีกลายเป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ย
แต่ในคุณสุอัดคุณ สุก็เลยต้องช้าหน่อยเนาะ
ได้ฮะตำรวจก็เลยพุ่งเป้ามา
ช้าให้เพื่อนๆดูอะไรเงี้ยนะคะ
แล้วในกลุ่มเนี่ย ยอมรับเคยมีประวัติไม่ดีเกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติดด้วยเรื่องของความเกเรด้วยเวลามีคดีอะไรเกิดขึ้นตำรวจก็มักจะพุ่งเป้ามาที่กลุ่มของผมทั้งทั้งที่
ปลด พอสามห่วงแล้วก็ปลดนะคะ แล้วก็
ตอนนี้
ช่องเก่าช่องช่องถัดมานะคะ
กลับใจ ไปหมดแล้ว
ช่องถัดมาแล้วเราก็ปลดนะคะ
คงจะเป็นเพราะว่า
เวลาถักคอนะคะ พยายามดึงดึงไหมให้ตึงๆนะคะเวลาเจ็บคอคือแต่ถ้าเราถักตัวตัวเสื้อเราเราหลวมๆหน่อยก็ได้นะคะ
ก่อนเข้า
โอเคนะ
เคยเข้าไปบ้าน
เนี่ยตาสุดท้ายแล้วเราลงที่ช่องเดิม
เมียก็มีแล้ว
ช่องเดิมนะคะ
จะบวชแล้วผมไม่อยาก
ปลดรอนะคะลงช่องนี้ ช่องถัดมา
พ่อแม่ผมแก่
ปลดแล้วก็สามเส้นแล้วก็ รวบนะคะแล้วก็ โซ่สองนะคะแล้วเราก็มาเก็บตรงนี้ เก็บตรงที่เราเริ่มต้นเลยค่ะ นะคะ เสียบเข้าไป เสียบเข้าไปตรงสองเส้นเนี่ย ตรงสองเส้นเนี่ย แล้วเราก็ ดึงมาแล้วก็รวบ แล้วเราก็ล็อก นะคะ พอล็อกเสร็จแล้วทำไง โอเคนะคะ เรามาวางดูก่อนเนาะ วางดูก่อนเดี๋ยวคุณสุให้ดูนะคะ โอเคเรามาวางดูนะคะ นี่ด้านหลังเนาะเอาด้านหน้า เห็นไหมคะ มันไม่ค่อยตรงเนาะ โอเค เห็นไหมคะ แคบละพอละ นะคะ พอพอแล้วทำไงแต่เนี่ย แล้วเดี๋ยว คุณสุดจะต่ออีกคลิปหนึ่งนะคะดูคลิปมันจะยาวโอเค